สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับ ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ โดยบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ในเรื่องราวอิสลาม กลับมาพบกับพี่น้องในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับบทความพิเศษเป็นการตอกย้ำซ้ำเตือน เกี่ยวกับในเรื่องราวของศาสนานะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้เตรียมตาตัวนะครับในการที่จะเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่ง เราก็ต้องสะสมเสบียง พยายามตรวจสอบตัวเอง พยายาม ที่จะแก้ไข ความผิดของตัวเองที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต ความสุขที่เราได้รับทั้งหมดต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้เคยนำเรียนกับพี่น้องไปแล้วว่าอย่างไร เราก็ต้องถูกสอบสวน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความสุข พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายเราไม่รอดนะครับทุกก้าวย่างในช่วงวัยของแต่ละวัยอย่างไรก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการสอบสวน เราหนีไม่พ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการที่อัลลอฮฺจะถามเราช่วงอายุของเราช่วงวัยของเรา นะครับ อยู่วัยหนุ่มสาวเป็นอย่างไรอยู่ในวัยกลางคนเป็นอย่างไรในวัยชราเป็นอย่างไรทุกขั้นตอนนะครับในช่วงวัยนั้นอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้เราใช้ชีวิตแบบไร้สาระ นะครับแต่อัลลอฮ์ตะอาลาจะถามเรา นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงสอบถามเราเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับที่เราหามาแล้วมันบำเรอความสุขให้กับเราทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเอามาจากไหน แล้วก็ท่านเคยจ่ายไปในเรื่องที่ดีๆบ้างไหมในเรื่องที่เป็นในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอบสวนเราเกี่ยวกับในเรื่องพวกนี้ทั้งหมด ถ้าเราย้อนกลับไปดูเพื่อเป็นการตอกย้ำซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หะดีษบทหนึ่งนบีบอกอย่างนี้ว่า ได้มีรายงานจากท่านอิบนิมัสอูดอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมะกอล ลาตะซูลุกอดะมุบนิอาดะมะนะครับยะมัลกิยามะติมินอินดิร็อบบิฮิฮัตตายุสอะละอันคอมซิน อันอุมริฮิฟีมาอัฟนาฮูอันชะบาบิฮิฟีมาอับลาฮูวะมาวะมาลิฮิมินไอนักตะซะบะฮุวะฟีมาอังฟะกอฮูวะมาซาอะมิละฟีมาอะลิมะ รอวาฮุตติรมีซีนะครับ พี่น้องครับหยิบตรงนี้ขึ้นมาเป็นการ ตักเตือนพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นนะครับต้องไม่ถลำ ไปกระทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการ โอกาสที่เราจะถลำเนี่ยเยอะมากเพราะชัยฏอนเนี่ยนะครับมันพยายามนำชีวิตของคนที่อีหม่านไม่เข้มแข็งเนี่ยนะครับให้ปฏิบัติตามมัน ถ้าเราอีหม่านดีอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเราประคับประคองอีหม่านของเราไว้ได้อัลฮัมดุลิลละห์แต่ตราบใดก็ตามแต่ที่อีหม่านของเราเนี่ยกราฟมันตก นะครับนั่นเป็นช่องว่างเลยทีเดียวที่กราฟตกเพราะอะไรเพราะไม่ค่อยได้ฟังศาสนาที่กราฟตกเพราะอะไรนะครับไม่ค่อยได้ร่วมในสังคมมุสลิมนะครับอยู่ กับคนทั่วๆไปแต่ว่ากับเพื่อนมุสลิมไม่ค่อยได้คบเท่าไหร่ กราฟมันจะตกกราฟแห่งอีหม่านมันจะตกนั่นเป็นช่องว่างที่เราก็รู้นะครับอย่างที่ได้เคยนำเรียนไปนั่นก็คือชัยฏอนนั้นพยายามชักจูงชักลากเรานะครับให้เราถลำไปสู่ในสิ่งที่จะนำเราไปสู่นรกของพระองค์ อัลลอฮ์ถึงบอกเนี่ยนะครับตัวจริงเลยที่เป็นศัตรูของเราก็คืออินนะฮูละกุมอะดูวุมุบีนชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเรา ท่านอิบนีมัสอูดได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเท้าของลูกหลานของอาดัมนั้นจะยังไม่ขยับเขยื้อนนะครับจนกว่าในไม่ขยับเขยื้อนในวันกิยามะห์ณที่พระผู้อภิบาลของเขา นะครับจะยังไม่ไปไหนทั้งนั้นในวันกิยามะห์ฮัตตายุสอะลาอันคอมเซนจนกว่าจะถูกสอบสวนห้าประการหนึ่งอันอุมรีฮีฟีมาอัฟนาฮูอายุของเขาเนี่ยหมดไปในเรื่องอะไร นะครับอายุเนี่ยทุกช่วงวัยที่เราเอาเกณฑ์บาเล็กมาแล้วนะครับจนกระทั่งเราตายเนี่ยเราอยู่ในเรื่องของคุณงามความดีไหม หรืออยู่ในเรื่องของการทำมะซียะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเราเนี่ยนะครับอาจจะเคยผิดพลาด นะครับแต่ถ้าเรากลับลำได้นะครับเรากลับลำได้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็พยายามตักตวงความดีฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องประคับประคองช่วงอายุของเราในแต่ละวัยเนี่ยให้ดีที่สุดเราประคับประคองตัวเราเองเราประคับประคองภรรยาของเราเราประคับประคองลูกหลานของเราให้เขาได้อยู่ในอะไรครับให้เขาได้อยู่ในหลักการของศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันชาบาบิฮิฟีมาอับลาฮูนะครับว่าวัยหนุ่ม วัยสาวของเขาเนี่ยนะครับหมดไปในเรื่องอะไร อันนี้เราก็ต้องโดนสอบสวนวันนี้ดีใจนะครับพอปิดเทอมเนี่ยเราเห็นนะครับเยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มีการเปิดค่ายอบรมอัลกุรอานนะครับมีการเปิดค่ายอบรมฤดูฝนนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าพี่เลี้ยงเหล่านี้ที่เป็นชาบาบเหล่านี้ใช้กำลังความสามารถทั้งแรงกายแรงใจนะครับความรู้ที่มีอยู่เนี่ยเอาไปอบรมเด็กๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นน้องๆนะครับที่เป็นยุวชนทั้งหลาย พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ท่านลูกท่านมาขอท่านว่าจะไป เอ่อเป็นพี่เลี้ยงค่ายนะครับพี่น้องพิจารณาได้เลยว่าที่บ้านถ้าไม่มีงานมีการเนี่ยนะครับสนับสนุนไปเถอะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตในช่วงวัยหนึ่งของลูกของเรา นะครับที่จะได้ไปสอนรุ่นน้องๆเอาความรู้ที่มีอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้พี่น้องก็นอนหลับสบายนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลนะครับซึ่งแตกต่างกับลูกชายที่อยู่ในวัยรุ่นหนุ่มสาวลูกสาวที่อยู่ในวัยนี้นะครับขอสตังค์ไปดูหนังถามไปกับใครไปกับเพื่อนถามว่าเรานอนหลับไหมเราก็นอนไม่หลับถ้าเราอนุญาตให้ไปเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะอันเนื่องมาจากว่าไอ้ที่ไปและไปกับใครไปกับเพื่อนจริงหรือไปกันจับคู่นะครับหนุ่มสาวไปทำอะไรต่อมีอะไรกันหรือเปล่าหลังจากพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ผิดต่อหลักการศาสนาทั้งสิ้น ต้องหันมาดูนะครับทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยมินไอนักตะซาบะฮูได้มาตรงไหนจ่ายไปตรงไหนอัลลอฮ์สอบสวนความรู้ที่เราเนี่ยได้เรียนรู้มาเราปฏิบัติในสิ่งที่เรารู้มาหรือเปล่านะครับฉะนั้นขอฝากกับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไว้ในประเด็นนี้นะครับว่าพวกเราทั้งหลายนั้นนะครับ จะต้องพยายามประคับประคองตัวเองให้ดีที่สุดเพราะทุกช่วงของเราเรานั้นจะต้องถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่แน่นอนนะครับ คนเราก็ย่อมมีความผิดพลาดคนเรานะครับ ก็ย่อมมีความพลาดพลั้งนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราผิดพลาดการพลาดพลั้งของเราเนี่ยนะครับเราก็จะต้องกลายเป็นคนไม่ดีตลอดไป ถามว่าเป็นอย่างนั้นไหม คนเราบางคนไม่ให้โอกาสใครเลยทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้โอกาสกับเรา นะครับอัลลอฮ์ให้โอกาสกับคนที่ฆ่ามาแล้วร้อยชีวิตได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ นะครับแต่วันนี้บางทีเนี่ยคนที่อยู่รอบๆตัวเราเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ถ้าหากว่าเราได้ตักเตือนถ้าหากว่าเราได้นะซีฮัตแน่นอนเหลือเกินว่าไอ้ความผิดพลาดการตักเตือนของเขาของเราเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อเขาเมื่อเขารู้ดีนะครับเมื่อเขารู้แล้วว่าอะไรผิดอะไรไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลามเขาก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกไว้ว่านะครับ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละกุลลุบนิอาดัมคอตตออุนลูกหลานของอาดัมทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีความผิดว่าคอยรุลคอตตออีนะอัตตวาบูนและผู้ที่มีความผิดที่ดีที่สุดนั้นก็คือใครครับ คนที่รู้จักตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคนที่มีความผิด ที่ดีที่สุดก็คือคนที่กลับเนื้อกลับตัวสำนึกผิดนำตัวเองไปสู่การตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือคนที่ดีที่สุด ฉะนั้นพี่น้องทุกคนเนี่ยมีความผิดได้ทั้งนั้นแหละไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วไม่เคยทำความผิด คนที่เกิดมาทุกคนนะย่อมมีข้อผิดพลาดมีความผิดแต่ถ้าความผิดที่เราเห็นอยู่และเราเตือนกันได้บอกกันได้เราก็ควรจะทำนะครับอย่าปล่อยให้ความผิดเหล่านั้นเนี่ยมันต้องลุกลาม นะครับและกลายเป็นจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ เราก็ควรที่จะอะไรครับพยายามสกัดกั้นนะครับหักห้ามความผิดที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไหนครับในบ้านของเรา ในบ้านของเราในโรงเรียนของเรา นะครับถ้าในกำปงของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เป็นอำนาจของประธานชุมชนโต๊ะอิหมัมอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเห็นอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้องนะครับก็สามารถที่จะเตือนนะครับในภาพรวมได้ในการขึ้นคุตุบะห์นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน นะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะให้คนที่กำลังทำในสิ่งที่ผิดอยู่เมื่อได้ฟังคำตักเตือนของเราไปแล้วเนี่ย เขาจะได้กลับเนื้อกลับตัวนะครับกลายมาเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราไม่เตือนล่ะถ้าเราไม่เตือนความผิดเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอย่างเรียกว่าไม่มีวันหมดนะครับมันก็จะเกิดขึ้นจนกระทั่งคนที่ทำความผิดรู้สึกชาชินกับการกระทำผิดไปแล้ว พี่น้องแล้วเช่นนี้เนี่ยนะครับเมื่อเขาตายกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพกอะไรที่เป็นคุณงามความดีไปพบพระองค์ จะมีอะไรที่เป็นเสบียงแห่งความดีไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเราไม่สกัดกั้นถ้าหากว่าเราไม่เตือนนะครับให้พ้นจากการกระทำผิดตรงนั้น ฝากกับท่านพี่น้องไว้นะครับตอนนี้เนี่ยกระแสในเรื่องของการ ที่ พวกผู้หญิงนะครับในสังคมของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกระแสอย่างแรงเลยทีเดียวนั่นก็คือแฟชั่นในเรื่องของการสักนะครับพี่น้องเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับถ้าในสังคมทั่วไปเราไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่เราพูดถึงสังคมมุสลิมของเราต้องเข้าใจหลักการอิสลามต้องเข้าใจหลักการศาสนาว่าไม่อนุญาตนะครับที่จะให้ลูกหลานของเราเนี่ยต้องถลำไปสู่การที่อยากรักสวยรักงามเดี๋ยวนี้รักสวยรักงามไม่ใช่เรื่องของเสื้อผ้าอย่างเดียวพี่น้อง แต่เป็นการรักสวยรักงามที่เกิดขึ้นบนร่างกายของมนุษย์โดยการทำให้เกิดลวดลายของการเพ้นนะครับการสักนะครับแล้วก็อยู่บนผิวหนังของคนคนนั้น นะครับในช่วงระยะเวลาที่อาจจะลบออกไม่ได้เลยถ้าชนิดของการสักนั้นลงไปในเนื้อ พี่น้องอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆทีเดียว ถามว่าเราจะสบายใจหรือครับถ้าเราหันไปเห็นลูกชายของเราเนี่ยสักเต็มแขนนะครับสักเต็มอะไรครับสักเต็มหน้าอก ลูกสาวของเราก็นะครับเราไปเห็นเราเป็นแม่เราไปเห็นลูกสาวของเรานี่สักกลางหลังอย่างเงี้ยพี่น้องนี่เป็นแฟชั่นที่มันเกิดขึ้นที่เราห่วงกันนะครับเราห่วงกันเราก็เลยต้องเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าให้หันมานะครับ ให้หันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องพวกนี้นะครับถือว่ามันเป็นการทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนานะครับฉะนั้นก็อยากที่จะได้ ว่า เตือนพี่น้องศรัทธาทั้งหลายให้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายนั้นหันมาให้ความสำคัญกับสมาชิกในครอบครัวเตือนกันนะครับเตือนกันให้อยู่ในหลักอะกีดะห์นะครับหลักยึดมั่นที่ถูกต้องเตือนกันว่าชีวิตของพวกเราแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยเราจะต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะกลับไปแบบไหนล่ะครับ กลับไปชนิดที่เราตายไปในสภาพที่ไม่ได้เตรียมตัว นะครับ ในการที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยยังมีบาปยังมีความผิดและก็บาปและความผิดนั้นยังทำอยู่เนืองๆยังทำอยู่เนืองๆนะครับโดยที่เรานั้นไม่ได้ละทิ้งความผิด ถึงแม้ว่าในความรู้สึกของเราเนี่ยเราจะมองว่ามันเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆก็ตาม พี่น้องครับ ในอัลกุรอานก็บอกเอาไว้นะครับอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะอัมมามันซะกุลัตมาวาซีนุ และผู้ใดก็ตามแต่ที่ตราชูของเขาเนี่ยหนัก หนักเนื่องจากอะไรครับหนักเนื่องจากคุณงามความดี ที่เขาได้ปฏิบัติจากอามันต่างๆของเขาฟะฮุวะฟีอีชะติรอฎิยะห์เขาจะอยู่ในชีวิตที่มีแต่ความพออกพอใจ นะครับ มีชีวิตที่อยู่ในความพออกพอใจวะมามันคอฟฟัตมาวาซีนุ แต่ผู้ใดก็ตามแต่ที่ตราชูของเขานั้นเบา มีแต่ในเรื่องของความชั่ว นะครับมีแต่ในเรื่องของมะซียัตต่างๆที่ผิดต่อหลักการของศาสนาทำให้ ตราชูของเขาเนี่ยนะครับเบาไม่มีน้ำหนัก ในเรื่องของความดีเลยฟะอุมมูฮูฮาวียะห์ที่พำนักของเขาก็คือฮาวียะห์วะมาอัดรากะมาฮียะห์และอะไรล่ะทำให้เจ้ารู้ว่ามาฮียะห์นั้นคืออะไร นะครับนารุนฮามียะห์ ที่พำนักของเขาก็คืออะไรครับนารุนฮามียะห์ไฟนรกอันร้อนแรงนะครับที่จะมากัดกินที่จะมาทรมานคนซึ่งที่มีแต่ในเรื่องของความชั่วมีแต่ในเรื่องของมะซียัต ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายวันนี้เราต้องตั้งคำถามกับตัวของเราว่าเราทำอะไรให้ตราชูของเราตราชั่งของเราหนักบ้างตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็น พี่น้องครับอัลกุรอานได้อ่านไหม ได้มีการซิกรุลลอฮ์ไหม ได้มีการรำลึกถึงในเรื่องที่ นะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ไหมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรเนี่ยการซิกรต่างๆเหล่านี้นะครับและการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกำหนดในเรื่องแต่ละวันที่เราได้ทำเนี่ยมันเป็นงานที่จะทำให้ตราชูของเราหนักทั้งสิ้นพี่น้องวันนี้อะไรมันบกพร่องไปบ้างล่ะ ให้เรานึกว่าชีวิตในอีกโลกหนึ่งนั้นก็คือฟีอีชะติรรอฎิยะห์เราจะอยู่ในชีวิตมีชีวิตอยู่ในอีกโลกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาลัมบารซักไม่ว่าจะเป็นเยามุลกิยามะห์เราก็จะอยู่ในสภาพที่เราได้รับความพออกพอใจทีเดียวอันเนื่องมาจากตราชูของเราหนักพี่น้อง นะครับ ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายถ้าเราได้หันมาทบทวนตัวเองนะครับหันมาเอาใจใส่ตัวเองเราก็จะมีความกระตือรือร้นนะครับในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดีทำแต่ในเรื่องที่ดีแล้วทำให้ตราชูของเราเนี่ยมีน้ำหนักเพื่ออะไรครับเพื่อในอาลัมบารซักของเราหรือในการที่เราไปยืนอยู่ในทุ่งมะฮชัดเราจะได้รับร่มเงานะครับอันเนื่องมาจากความดีที่เราได้ทำเอาไว้ ส่วนคนที่ไม่ใส่ใจอะไรเลยนะครับไม่ใส่ใจต่อหลักการของศาสนาไม่สนใจว่าอัลลอฮ์จะสั่งอะไรอัลลอฮ์จะห้ามอะไรไม่สนใจทั้งนั้นเนี่ยนะครับฟะอุมมุฮูฮาวียะห์อันนี้นะครับก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าที่พำนักของคนชนิดอย่างนี้เนี่ยก็คือฮาวียะห์ อะไรล่ะทำให้เจ้ารู้ว่าฮาวียะห์คืออะไรนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็ตอบว่านารุนฮามียะห์ไฟนรกอันร้อนแรงก็จะเกิดประสบกับคนที่มีแต่ความชั่วมีแต่การงานที่เลวนะครับทำไม่มีคุณความดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเลยฉะนั้นวันนี้ฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายคนที่ฉลาดที่สุดเนี่ยพี่น้องรู้ไหมท่านนบีบอกว่าไงคนฉลาดที่สุดก็คือคนที่รำลึกถึงความตายมากที่สุดเตรียมตัวที่จะตายมากที่สุดฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม